ติดผมหรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะ
น้ำปัดผมให้
คุณน้าคะ
จ้ะ
ชุดนี้ดีไหมคะ ฟ้าว่าสวยดีค่ะ
ได้จ้ะ ดูสิ โทษนะคะ
ค่ะ
ขอลองชุดนี้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
ฝากกระเป๋าหน่อยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไปช่วยน้าหน่อยนะ
ค่ะ
ผมแยกกันเดินกับแม่นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแม่ไปไหน
อัศวิน เลิกโกหกพ่อได้แล้ว แล้วก็บอกมาสักทีว่าแม่เขาอยู่ที่ไหน
แล้วพ่อร้อนใจอะไรเหรอครับ หรือว่ากลัวอะไรหรือเปล่า
แล้วการที่พ่ออยากมาเดินเล่นห้างกับแม่เนี่ย มันมีปัญหาอะไรเหรออัศวิน
เพราะการที่พ่อตามพวกเรามาแบบนี้ มันหมายความว่าพ่อไม่ไว้ใจที่พ่อบอกผมไหมครับ
สรุปจะไม่บอกพ่อใช่ไหม
พ่อครับ คือว่า แม่อยู่ซุปเปอร์ด้านล่างนะครับ
เจ้าสัว เจ้าสัวครับ ผมเจอแล้วครับ คุณรัตแก้วอยู่ทางนี้ครับ
พ่อครับ
หนูพรฟ้าจ๊ะ ช่วยรูดซิปให้น้าหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้ค่ะ
รบกวนหน่อยนะ
ค่ะ
ติดผมหรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะ
น้ำปัดผมให้
แม่มีรอยแผลเป็นที่หลัง แม่เคยโดนของหล่นจากนั่งร้านมาโดนหลัง จนเป็นรอยแผลเป็น